สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิรดา ศรีเมธิยานนท์ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ จะมาสรุปเนื้อหาจากบทเรียนในรายวิชาหลักการตลาดครั้งที่หนึ่ง สอนโดยอาจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต โดยวันนี้จะพูดในหัวข้อ การทำแบบฝึกหัดท้ายบท กระบวนการทางการตลาดมีกี่ขั้นตอน กระบวนการทางการตลาดมี ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง เข้าใจความต้องการลูกค้า สอง ออกแบบกลยุทธ์การตลาดที่ขับเคลื่อนคุณค่าลูกค้า สาม บูรณาการโปรแกรมการตลาดเพื่อส่งมอบคุณค่าสูงสุด สี่ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ทำกำไร ห้า ถือคุณค่าจากกำไรและ Equity ลูกค้า การจัดการคุณภาพรวม ที คิว เอ็ม มีองค์ประกอบอะไร จงอธิบายพอสังเขป มีส่วนประกอบสำคัญ สาม ส่วน คือ ตัวขับเคลื่อนคุณภาพ ระบบคุณภาพ และเป้าหมายของคุณภาพ กล่าวคือ ภาวะผู้นำอาวุโส ระบบสารสนเทศ การวางแผนคุณภาพเชิงกลยุทธ์ การพัฒนาและบริหารทรัพยากรมนุษย์ การบริหารกระบวนการคุณภาพ ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานและผลลัพธ์ของคุณภาพ มุ่งเน้นลูกค้าและความพึงพอใจของลูกค้า การตลาดสัมพันธ์ประกอบด้วยอะไร การตลาดสัมพันธ์คือการรักษาลูกค้า ให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ หนึ่ง รักษาความสัมพันธ์โดยการร่วมมือกับหุ้นส่วน สอง ต่อต้านความสัมพันธ์ในระยะสั้น เพื่อรักษาผลประโยชน์ระยะยาวกับหุ้นส่วนเดิม สาม สร้างความมั่นใจกับการกระทำที่มีความเสี่ยงสูง ความภักดีของลูกค้าเกิดจากปัจจัยอะไร เกิดจากการที่ผู้บริโภคมีทัศนคติที่ดีต่อตราสินค้าหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดจากความเชื่อมั่น การนึกถึง ตรงใจผู้บริโภค และเกิดจากการซื้อซ้ำต่อเนื่องตลอดมา จรรยาบรรณของการตลาดมีอะไร จงอธิบาย นักการตลาดจำเป็นอย่างยิ่งต้องพึ่งจรรยาบรรณ เพื่อส่งเสริมอาชีพให้มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับของสังคม หนึ่ง ให้ความรู้ความเข้าใจทางด้านการตลาดในทางที่ควรแก่สังคม เช่น ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค สอง การมีจรรยาบรรณทางการตลาด เช่น ความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค บริษัท คู่แข่ง กิจการ และสังคม มีความรับผิดชอบในการดำเนินธุรกิจ มีความซื่อสัตย์ในการทำงาน